ครับสืบเนื่องมาจากนะฮะมี ข่าวลงหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุผู้พิการซึ่งไม่ได้รับเงินนะฮะ มันทำให้เกิดปัญหานะ ผู้พิกลผู้พิการผู้สูงอายุต่างออกมาเรียกร้องเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเงินพวกนี้นะถึงว่าเป็นเพียงน้อยนิดแต่เป็นความมันมีความสำคัญต่อชีวิตของเขานะฮะเพราะว่าปัจจุบันนี้บางคนนะมีอยู่กันแค่สองตายายอาศัยเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับในการที่จะดูแลตัวเองตลอดนะครับ อย่าถือว่าเงินแค่นี้ไม่สำคัญต่อชีวิตของบุคคลเหล่านี้นะครับแต่เนื่องด้วยว่า เงินเบี้ยยังชีพนี้นะครับ ทาง กรมบัญชีกลางเองก็ดีกระทรวงการคลังก็ดีนะครับนะได้จัดสรรงบประมาณมายังท้องถิ่นนะกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นเพื่อที่จะ เอามาให้กับ ผู้สูงอายุซึ่งมันไม่เพียงไม่มีเพียงพอท่านอธิบดีก็บอกว่าเงินมันมีแต่มันไม่เพียงพอนะฮะผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของสมาคมองค์กรท้องถิ่นแห่งประเทศไทยนะครับก็อยากจะเรียนบอกว่าอย่างนี้นะฮะ แต่ก่อนนั้น เงินผู้สูงอายุนี้นะฮะทาง กระทรวงการคลังโอนมาให้อยู่กับท้องถิ่นเองอยู่อบตเทศบาลและเทศบาลก็เบิกเงินเอาไปให้กับผู้สูงอายุแต่ตอนนี้มีนโยบายใหม่บอกว่าให้ทางกรมบัญชีกลางหรือกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นโอนเข้าบัญชีได้เลยนะครับ แต่พอตอนนี้มันเกิดปัญหานะไม่มีเงินเข้ามาก็หาว่าท้องถิ่นนะไม่มีงบประมาณบ้างอะไรบ้างต่างๆบ้างนะผมคิดว่าเรื่องนี้มันไปไม่ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องพอเกิดปัญหาก็โยนโยนเรื่อง โยนบาปมาให้กับท้องถิ่น ผมเลยมีข้อเสนออย่างนี้ว่า ควรจะที่จะให้ กระทรวงการคลังหรือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่นะครับ เอาภารกิจตรงนี้ ไปเลยครับเพราะว่างบประมาณตรงนี้ นะที่เอามาให้ท้องถิ่น นะมันเป็นแค่เงินผ่านครับ ไม่ได้มีส่วนในเกี่ยวส่วนเกี่ยวข้องดำเนินการอะไรเลยแค่เงินผ่านไปก็จบพอเกิดปัญหา เราก็มารับผิดชอบดังนั้นเอาให้มันถูกหัวถูกหางนะ อะไรที่คิดว่าเป็นภารกิจของกระทรวงไหนก็เอาไปที่กระทรวงนั้นภารกิจของคนพิกลคนพิการผู้สูงอายุอยู่ในกระทรวงพัฒนาความมั่นคงและ ของมั่นคงและสังของความมนุษย์เนี่ยนะก็ให้ไปดูแลเอาไปและอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่มันมีปัญหา ของอบทเองเนี่ยก็เรื่องนมโรงเรียน นมโรงเรียนเนี่ยก็เป็นแค่เงินทางผ่าน แต่พอเกิดปัญหาปั๊บเนี่ยก็หาว่านมบูด นมเบี้ยวนมอะไรต่างๆเกิดปัญหาก็โยนมาท้องถิ่นทั้งที่ท้องถิ่นไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเขามีการจัดซื้อการจ้างจากข้างบน แล้วก็เราก็จ่ายเช็คไปคนที่รับ รับของก็คือโรงเรียน พอเงินพอนมบูดนมอะไรต่างโรงเรียนเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดแล้วก็มาโยนให้ท้องถิ่นเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นภารกิจที่แฝงอยู่ในท้องถิ่นก็ขอให้ดำเนินการนะฮะเอาไปให้ถูกหัวให้มันถูกหางซะภารกิจใครภารกิจมันผมเข้าใจดีว่าทำไมถึงจะต้องมาแปะไว้กับท้องถิ่นเพราะว่ารัฐบาลบอกว่าแต่ก่อนจะโอนงบประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาให้ท้องถิ่นซึ่งมันรวมกับนมโรงเรียนมันซึ่งรวมกับเบี้ยผู้สูงอายุซึ่งมันไม่เกี่ยว เงินอุดหนุน นะทั่วไปต่างหากที่ทางท้องถิ่นต้องการเพราะว่าเราจะได้เอาไปดำเนินการพัฒนาให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งเงินเงินผ่านตรงนี้มันอยู่กระทรวงไหนก็ขอให้ไปกระทรวงนั้นนะฮะแล้วอย่างนี้พอเกิดปัญหาโยนความผิดมาให้กับท้องถิ่นว่าท้องถิ่นไม่มีงบประมาณไม่มีงบประมาณดูแลงบประมาณมามาจากไหนมาจากกระทรวงการคลังคุณต้องจัดสรรมานะฮะแต่ตอนนี้เพื่อมันให้มันถูกต้องซะนะให้จัดสรรไปที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซะเราจะได้ ดำเนินการให้มันถูกต้องนะฮะส่วนข้อมูลต่างๆนะมันมีอยู่แล้วในกระทรวงมหาดไทยสำเนาสำเนาประชากรมันก็มีนะฮะหรือจะให้ท้องถิ่นนะครับในการที่จะเอาข้อมูลต่างๆนะครับส่งไปให้ก็ได้เรายินดีครับนะแต่เรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างภารกิจต่างๆเหล่านี้คุณควรจะเป็นหลักนะครับไม่ใช่ให้เราเป็นหลัก งบประมาณเราไม่ได้ดูแล เมื่องบประมาณเราไม่ได้ดูแลนะเราไม่ได้เป็นผู้บริหารจัดการเป็นเงินผ่านเฉยๆเหมือนเงินเดือน